วันนี้เราเริ่มต้นด้วย สลาก แปดสิบ บาท ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญที่
อะฮะ
รัฐบาลเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
ทั้งผู้ซื้อ และผู้ค้า
ครับ
นะครับให้ได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันเป็นหนังชีวิตนะ
โอ้ ยาวนาน
เรื่องสลากคือตั้งแต่เราโตมาก็ว่าได้
อือฮึ
ปัญหาสลากแพง
ครับ
ถือว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรัง
ใช่ๆ
คือหลายภาคส่วนเนี่ยพยายามแก้ไขปัญหาแต่ก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันต้องอาศัยความร่วมมือจากจากทุกภาคส่วน
ๆๆ อือฮึ ใช่ เพราะปัจจัยมันเยอะ
ครับ
อืม
แต่ว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการแก้ปัญหานั้นมีความคืบหน้า
ครับ อืม
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเยอะเลย
ครับ
นะครับโดยการนำ การปรับระบบการจัดสรรโควต้า
อืม
รวมถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
ครับ
มาช่วยในการซื้อขายสลากนะครับก็ทำให้การแก้ปัญหานั้นได้ผลดีอย่างต่อเนื่อง
คือเรียกได้ว่ายังไง เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ ซึ่งสลากดิจิทัลแปดสิบ บาทเนี่ยที่เราสามารถซื้อได้ทางแอปเป๋าตังเนี่ย งวดที่ผ่านมาเนี่ยมีการนำมาขายถึงสิบเจ็ดล้านใบและก็จะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น คือซื้อง่ายขายคล่องราคาเป็นธรรมเวลาถูกรางวัลปั๊บเงินโอนเข้าบัญชีภายในสองชั่วโมง ธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านผูกไว้กับโทรศัพท์มือถือของท่าน
ครับ
สะดวกรวดเร็วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีจุดจำหน่ายสลากแปดสิบ บาท
อืม
ซึ่งเป็นผู้ค้าที่มีการลงทะเบียนไว้กับภาครัฐเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งอำเภอจะต้องมีหนึ่งจุด
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมีเกือบเกือบ สองพัน จุดทั่วประเทศสำหรับสลากใบนะ
ครับ
อ่าคือ ซื้อทางแอปเป๋าตังสลากดิจิทัลแปดสิบบาทไปซื้อที่จุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาทประจำอำเภอ
อือฮึ
ก็ซื้อได้เช่นเดียวกันท่านสะดวกทางไหน
อืม ก็ช่องทางนั้น
ก็ไปซื้อทางนั้นซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลนั้นคือใช้การจัดระเบียบ
ครับ
และการบังคับใช้กฎหมายในการแก้ปัญหาสลากแพงจนได้ผลเป็นอย่างดีนะครับถ้าในเรื่องของการปรับระบบการจัดสรรสลากตัวแทนรายย่อยให้เหลือรายละห้าเล่มนะครับเล่มหนึ่งมีหนึ่งร้อยใบนะครับให้เท่ากันหมดทุกคนโดยให้เฉพาะนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรและองค์การการกุศลและองค์การคนพิการเท่านั้นก็คือ
อืม
คนที่จะได้เนี่ยต้องมีความเหมาะสม
ครับ
ที่จะได้โควต้าไปแล้วก็ได้โควต้าเท่ากันนะครับมีการปรับสัดส่วนเพิ่มกำไรให้กับตัวแทนจำหน่ายโดยให้เพิ่มส่วนลดนะฮะ ส่วนลดในการซื้อสลากมาขายเนี่ยได้ส่วนลดเพิ่มจากเดิมเนี่ยได้ส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็จะทำให้ได้กำไรมากขึ้นนะครับ
อืม
ฉบับละ เก้าจุดหกศูนย์ บาท
ครับ
อันนี้สำหรับผู้ค้าที่ไปรับสลากมาขายต่อในราคาแปดสิบบาทเพราะว่าต้นทุนคือใบละ
อืม
เจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์
ครับ
มาขายแปดสิบก็ได้กำไรเก้าบาทหกสิบสตางค์
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงรางวัลสลากนะครับปรับรางวัลเลขท้ายสามตัวจากเดิมสี่รางวัลก็เปลี่ยนเป็นเลขท้ายสามตัวสองรางวัลและรางวัลเลขหน้าสามตัวสองรางวัลเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสลากเลขไม่สวยขายไม่หมด
อืม
คือออกได้ทั้งหน้าทั้งหลังอ่าคนก็มีทางเลือกมากขึ้น
ครับ อืม
มีการเพิ่มปริมาณสลากต่องวดตามความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะสลากดิจิทัลทางแอปเป๋าตังเนี่ย
ครับ อืม
งวดล่าสุดเนี่ย สิบเจ็ดล้านกว่าใบ แล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นในแต่ละงวดนะครับซึ่ง
เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ อือฮึ ครับ
คาดว่าในปีหกหกนี้เนี่ยจะได้ไม่น้อยกว่า สามสิบล้านใบ สำหรับ
อืม
ซื้อขายได้ทางแอปเป๋าตัง
ครับ
สะดวกมากพ่อผมนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย สลากดิจิทัลแปดสิบบาทเพราะว่าซื้อง่ายแล้วก็มีเลือกเลขให้เลือกเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมาย
<chuckles> อืม ใช่ๆ เยอะมาก อืม
นะครับแล้วเวลาถูกรางวัลนะพ่อผมก็ถูกเรื่อยๆนะ
อือฮึ
ถูกปั๊บภายในสองชั่วโมงหลังจากออกรางวัลนะออกรางวัลประมาณสามโมงกว่าๆใช่ไหม
อืม
ไม่เกินหกโมงเย็น
เงินเข้าบัญชี
เงินเข้าบัญชีเลย
อืม
จะถูกสองตัวสามตัวก็สุดแท้แต่
ครับ
นะครับและที่สำคัญเวลาถูกไม่มีใครรู้ด้วย ใช่ไหม
<chuckles> เออ
ใช่ไหมบางทีถ้าเราไปซื้อในร้านเวลาถูกอ่ะคนขายเขาจะรู้
แต่โอ อา
ถ้าถูกเยอะหน่อยบางทีรู้ทั้งตลาด
ใช่ ๆ <chuckles>
อ่าอ่ารู้ทั้งตลาดบางทีก็แหมบางทีเขินๆนะ
อาๆ
อันนี้ถูกเงียบๆไม่มีใครรู้เลยนะอ่า
<chuckles>
แล้วก็มีการใช้มาตรการทางกฎหมาย ดำเนินการกับผู้ที่ได้รับโควต้าไปแล้วมีการไปขายต่อ
อืม ครับ
อย่างไม่ถูกต้องมีการฝ่าฝืนเนี่ยก็ถูกยกเลิกสัญญาไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน รายสำหรับคนที่ได้โควต้าไปแล้วทำไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
เอาไปขายต่อในราคาเกินจริงแล้วขายต่อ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 กันไปเนี่ย อันนี้ก็มีการตรวจสอบและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าณตอนเนี้ยถ้าเราไปซื้อสลากตามที่ขายทั่วไปเนี่ย ก็มีบางที่ก็ยังขาย เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง
อืม
ร้อยสิบก็ยังไม่อยู่อันนี้ก็ต้องยอมรับนะแต่ว่า
ก็ยังมีอยู่บ้าง ครับ
เหลือน้อยลงไปเยอะแล้ว
อือฮึ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันมีจุดจำหน่ายสลากใบๆเนี่ยแปดสิบบาทด้วย
ครับ อืม
รวมถึงระบบกลไกทางตลาดเนี่ยก็ทำให้ผู้ค้ารายย่อยทั่วไปเนี่ยก็ขายในราคาแปดสิบบาทมากขึ้น
อืม
นะครับไอ้เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบเนี่ยลดน้อยลงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากเราด้วยแหละ
ใช่
คือตราบใดที่มันยังมีคนไปซื้อ
อืม
เลขสวยๆ
มันก็ต้องมีคนขาย <chuckles>
เลขจัดชุดมันก็มีคนขายที่แอบอัพราคาขึ้น
ใช่
บางครั้งอย่างที่บอกว่า มันก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเราทุกคนด้วย
อืม
ว่าถ้าเจอสลากแพงเกินจริงเนี่ย เราอย่าไปซื้อ จริงๆเขามีกฎหมายอยู่นะคุณอ๊อฟ
อือฮึ
ว่าขายสลากแพงเกินจริงเนี่ยเกินแปดสิบบาท มีโทษปรับเงินนะ
อืม
รู้สึกปรับเป็นหมื่นเลย
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงบางทีเราเห็นเขาขายแบบ ผู้พิการ หรือว่าคนที่อาจจะเป็นคนในชุมชนขายแพงอ่ะ
ครับ
บางทีเราไปแจ้งตำรวจจับเขาอ่ะมันก็สงสารเขาไง
อืม ก็กระไรอยู่
ใช่คือก็ต้องใช้วิธีการที่มันค่อยๆผ่อนสั้นผ่อนยาว
<chuckles> ครับ
แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง
อือฮึ
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
อืม
สำหรับการแก้ปัญหาสลากแพงนะครับก็
ครับ
เป็นกำลังใจนะ
อืม
พวกเราทุกคนนะในฐานะพวกเราก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี
ครับ
ของกองสลาก
กองสลาก
นะผมก็ ซื้อ อาจจะไม่ได้ซื้อทุกงวด
ครับ
นะแต่ก็ซื้อเรื่อยๆแต่ว่าจะซื้อทางแอปเป๋าตังค์
อืม ๆ อือฮึ
แปดสิบบาท
อา
นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นวาระแห่งชาติที่พวกเราต้องช่วยกันผลักดันให้
ครับ ครับ
มันแปดสิบบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อันเนี้ยยอดเยี่ยมเลยแต่ว่า
ใช่
ผู้ขายก็ต้องมีกำไรผู้ซื้อก็ในราคาที่ยุติธรรม
ครับ ที่เหมาะสมกัน
ครับผม
อืม
นะครับ